มันบ่แม่นหยังมันอยู่ใกล้ใกล้ตลาด แต่ตื่นขึ้นมันก็กินอาหารทะเล ไม่ไม่เป็นไรงัวออกไปแล้ว ไปแล้ว
ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็วันนี้เรามีเมนูแกงเห็ดเนาะละโงกคนนะเนี่ย นี่ นี่คนเห็ดเนี่ย เขาเรียกเห็ดละโงกอะคนนะ เห็นไหมเนี่ย สีเหลืองสีขาวนะ แล้วก็ใส่ผัก ไอ้ผักกะเพราแล้วก็เรียก ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรส้มส้มสมวงครับผมนะผักสมวงมั้งเนี่ยเปรี้ยวๆอ่ะ ผักติ้วอ่ะเออ นี่ทุกคนเดี๋ยวจะแกงนะ
สมุงสมุงเนี่ยเขาก็มาดัน
อืมเดี๋ยวจะแกงนะ แกงเห็ดละโงกคน โอเค เราก็ใส่พริกที่เราตำมาคนนะ พริกตะไคร้ข่ากระชายคนนะ เนี่ย ใส่น้ำมาแล้วนะทุกคน โอเค ไม่ได้เลยแม่ ได้เลยเปล่า เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราใส่เห็ดทุกคนนะ ใส่เห็ดเลยทุกคน คนไหมคนไม่ต้องคนใช่ไหม โหทุกคนดอกสวยๆมากครับผมนะ เราเลยเห็ดเห็ดละโงกขาวหกเหลืองอะไรไม่รู้ผมไม่รู้ นี่ ว่า ว่าของแรของเห็ดทุกคนนะ ทุกคนต้องได้กินเห็ดนี้ทุกคนนะของแร ดูดิ เนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวรอให้สุกทุกคนนะ
สวนสัตว์ป่า
ปรุงเลยไหมหรือจำเดือดสัน รอทุกคนรอให้เดือดก่อนนะทุกคนนะ
สวนสัตว์ป่าห้วย
โอเค
เสียเงินเขา
ปิดก่อนทุกคน เดี๋ยวรอเดือดก่อนนะเจอกัน
ที่รถเออ ช่องนี้เสียงรถไฟ
โอเคทุกคนแม่ว่าต้องใส่อันนี้ก่อนทุกคนนะ ส่วนผักติ้วก่อนทุกคนแม่บอกว่า นี่คนใครรู้ใครคอมเมนต์บอกคนนะ เปรี้ยวๆคนนั้นเนี่ย เนี่ย ใส่ก่อนทุกคน มันจะเปรี้ยวๆทุกคน
ไปพร้อมกันมือเดียวกัน บอลกับกู ตาย
เนี่ย
ใจตัวนี้ล่ะ ที่ตัวที่สอง
กะเพราไว้ใส่หลังเขานะปรุง มันจะรสชาติเปรี้ยวๆเขานะไอ้ผักเนี่ย ไอ้ติ้วๆอะไรไม่รู้นะ ส้มผักติ้ว
เจ้าพวกเขาก็สมองอานุ มันเป็นเด็กพิเศษแค่คุณหมูหน้าว่าพิเศษนะอย่างกระดกกระเดียกระแจกก็พิเศษ ตะบอลเป็นเด็กพิเศษ
เดี๋ยวเดือดก่อน
แต่ใช้ก็จะเป็นเด็กพิเศษ เด็กพิเศษ
ปิดฝารอเดือด
คนเท่านั้นเอง
โอเคทุกคนเราจะปรุงนะเดี๋ยวเปิดหม้อดู ร้อน หนึ่งสองสามจังหวะต้องมา ว้าว โหทุกคนแบบ ร้อนเลยครับ เนี่ย โห เดี๋ยวไปปรุงนะเราจะใส่เกลือก่อน
ตุ้ย
ใส่เกลือก่อน
แนวเนาะ
เอาใส่แล้ว
เรื่องการ ผักของลูกพัดของเล่นขาของเรา
ใส่รสดีไว้ให้หน่อย
แต่ที่อยากแต่ที่เด้อมาเด้อมาตีมันกันซ้ำเขายังไงโว้ยจนเจ็บ
ต่อไปใส่ชูรสทุกคนนะ ผงนัวผงนัว ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยคนนะ น้ำปลาร้าหน่อยคนนะ
เด้อเด้อติดตามหุ้งใส่น้อง นมมันตัวใหญ่นะ ตำ น้องเชื่อม
ได้ดินไหม
เรียบร้อย
no
ใส่ใบกะเพรา ต่อไปก็ใส่ใบกะเพรา โอ้ในหม้อในหม้อแม่ล้างแล้วได้นะได้
นี่ ใบกะเพรานะ
เออ
ใบกะเพรา มาติด
พอใส่หมดเลย ไหนแม่ชิมสิอู้ อืม
ขาดแต่จุดปุ๊บ
พอดีแล้ว
รอก่อนชิมมัน
โอ้อร่อย
ยี่อร่อยท่า
อื ม
ไหนชิมทุกคน
เกือบเค็มหน่อย
ชิมใส่เลย
อร่อย
ชิมไปเถอะ
แม่อยู่ไปอันพื้นถ้วยมันต้มไหล ใส่ปลาแดก
อร่อยเนาะ
ไปแล้ว
ใส่น้ำอร่อยไหม
ขาด
มาอร่อยแล้วแต่มันเกือบเค็มอ่ะ
ชิมไปที่ทุกคน
ใส่น้ำหน่อยไหม มันเกือบเค็มอ่ะ
ได้คน โอ้โห
น้ำหน่อยไหมนะ
เดี๋ยว
ไม่ใส่หรอ
นี่คน เสร็จแล้วผมนะ แกงเห็ดระโงกคนนะเดี๋ยวเรา
แกงเห็ดระโงก
เราเสิร์ฟไปกันคนนะ
ละโงก
แซ่บๆทุกคน อือดูดิ โอ้โห ดูดอกนี้โคตรใหญ่เลยนะ นี่
โอ้ สุกแล้ว
โอเคทุกคนเจอกันนะขอบคุณทุกคนรับชมครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ